อ้าวทีนี้ก็ อยู่ในทีนี้เราฝึกรับบอลแล้วเนาะ คลิปที่แล้วเราฝึกรับบอลงี้ไปแล้วเนาะ ทีนี้มันก็เคลื่อนที่เข้ามารับบอลบ้าง ทีนี้เราเล่นแบบภูธรนะเนาะมันก็ไม่มีคนส่งให้หรอกหรือบางทีมีโควิดมีคนส่งเราก็ไม่อยากมาให้มันส่งให้หรอกเรากลัวติดโควิด เราฝึกปั่นบอลเนาะ เวลาปั่นบอลฝึกเนาะบอลนี่เราลองปั่นแล้วให้มันกลับเข้าหาตัวเราอย่างนี้ เสร็จปุ๊บเราก็กะจังหวะ อีกทีนะครับปั่นบอลเข้าไป ตรงกรวย วางขาแรก ให้ชี้เข้าไปหาห่วงเหมือนกับเรารับบอลอย่างนี้ แล้วก็ดึงบอลเข้า ดูนะครับดูภาพ slow motion เก็บ ให้มันอยู่ท่านี้ซ้ำๆเหมือนเดิมซ้ำๆนะครับผมด้านนี้เหมือนกันสมมุติเราปั่นบอลไป ตอนเราเข้ามารับบอลเนี่ยเป็นจังหวะสำคัญต้องเข้าที่อาทิตย์บางคนเนี่ย เข้ามาก็เกิดปัญหาเดิมๆคือขาวางแล้วมันไม่ square สำคัญคือขวาขาจะต้อง square หรือขาจะต้องอยู่ในจังหวะถ้า shoot ก็คือขาขวานำข้างหน้านิดนึงเกิดคนในถนัดยิงขวาคนในถนัดซ้ายก็อยู่ในท่ายิงของตัวเองแต่ต้องอยู่ลักษณะ square ดูเส้นนะครับแล้วดูผมวางขา ผมปั่นไปตรงเส้นผมวางขาขาผมจะเหยียบเส้นพอดีสองข้างเท่าหัวไหล่ เราจะต้องทำแบบเนี้ยให้ได้เป๊ะเป๊ะเพราะว่ามันสำคัญนะครับเพื่อที่เราจะได้ ชูตได้เร็วหรือคนไหนไม่ถนัดอาจจะ โยนบอลให้มันเด้งสองครั้งก็ได้ ซอยขาวางครับ1 2ดูนะครับ กะจังหวะซอยขารอ รับ1 2ทีนี้ เราก็มาฝึก รับบอล แล้วก็ Pivot เราเคยสอน Pivot กันไปแล้วผมเคยทำคลิปไปแล้วเนาะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ Pivot ก็คือสมมติเราหมุน เนาะ ได้ทั้งสองขา ได้ทั้งสองขา ทีนี้เรามาใช้ทำอะไรเนาะเอามาใช้ตอน Triple Threat ก็ได้ อย่างเช่น เรารับบอลอ่ะสมมติเรารับบอล แล้วคู่ต่อสู้เนี่ยเขารู้ว่าเราเล่นจังหวะแรกคมๆเขาวิ่งขึ้นมาตัดบอล เราก็ pivot หนีอย่างเช่นยกตัวอย่าง บอลมาเขาเข้าคู่ต่อสู้เข้ามาด้านนี้พอดีเข้ามาล้วงบอลเราก็ pivot ออกมา ด้านนอกเนาะ เหมือนกันสมมติเรามาด้านนี้เนาะ คู่ต่อสู้ล้วงเข้ามาแล้วก็ pivot หนีออกมา จอแบบนี้เวลาเริ่มต้นฝึกก็คือ ให้เรา พร้อมรับบอล ปั่นเข้ามาที่มือ เก็บบอลเข้า soft pocket เก็บบอลเข้า soft pocket นะครับท่านี้ แล้วก็หมุนออกมา แล้วก็มาเก็บบอลเข้า soft pocket ด้านนี้ เพื่อที่จะเคาะบอล รับบอลมาถ้าด้านนี้นะเก็บบอลเข้า soft pocket เขาล้วงมา หมุนมาเก็บเข้าด้านนี้เราเคาะยืนให้ balance นะอย่าล้มนะ ปลายเท้าชี้เข้าไป หาห่วงข้างหน้า ใครจะชี้อย่างเงี้ยหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรแต่ใจจริงอะผมอยากได้นี่เวลาเราวางนี่หมุนมาให้มันอยู่อย่างนี้ วางมาให้มันหมุนอย่างนี้ผมไม่อยากให้มันเปิดออกด้านข้างไม่งั้นจะกลายเป็น attack เป็นเส้นโค้งจำที่ผมบอกได้ไหม เวลาเรา attack เข้าหาห่วงเรา attack เป็นรูปตัว V อย่า attack เป็นรูปตัว U เข้าไปแบบนี้ รับบอลมาบางคนเหวี่ยงเงี้ยปุ๊บ spin แบบออกไปเงี้ยแล้วขาเหวี่ยงออกไปข้างนอกแบบนี้ ขา มันจะถ่วงให้เราหมุนออกข้างนอก ไม่ถูก เวลาเรา spin move ก็คือ พยายามตีวงให้แคบที่สุดเหมือนเรายืนเงี้ยแล้วเราหันหน้าไปด้านนู้น ขาจะเหวี่ยงออกข้างนอกเก็บบอลให้ชิดลำตัว เวลาเราหมุน บอลมาเก็บชิดลำตัว เก็บมาวางแค่นั้นเอง ถ้าเราเหวี่ยงมาเนาะ เขาล้วงมาเนี่ยตัวเราเนี่ยคนที่เขาเก่งๆเขาจะเอียง โน้มตัวเอง ถ้ามองจากด้านนี้เขาจะโน้มตัวเองไปข้างหลัง ให้เนี่ยคือฐานหมุน แล้วก็มาวาง แบบเนี้ยคนเขาโปมันอยู่ในคล้ายๆจังหวะมันก็เหมือนกับจังหวะ spin move ธรรมดา ไป pivot มานะ หมุนด้านเนี้ย50อีกด้านหนึ่งก็อีก50